สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทาง เฟซบุ๊ก ของคุณเดชานฤนาถได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ สีจิ้นผิง คนไทยขายชาติ และรักประเทศจีน และเพื่อนบ้านของไทยอาจไม่ชอบสิ่งนี้ มีการคาดการณ์ว่าภายในปีนี้กองทัพไทยจะได้เครื่องยิงปืนใหญ่ อัตราจร เอ็ม เจ็ด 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 เอ วัน จากสหรัฐอเมริกาถึง สิบสอง ชุด ว่ากันว่าในสงครามยูเครนกับรัสเซีย ปืนใหญ่ เอ็ม เจ็ด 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 เอ วัน สหรัฐอเมริกาได้ส่งไปให้ยูเครนใช้แค่เพียง หก ชุดเท่านั้น และมันสามารถทำให้กองทัพรัสเซียเละเป็นโจ๊กเลยทีเดียว มันสามารถทำลายรถถัง ยานหุ้มเกราะรวมกันได้มากถึง หนึ่งพันสองร้อย คันเลยทีเดียว จากลูกกระสุนที่สหรัฐมอบให้ยูเครน สามพัน ลูก และยังได้สังหารทหารรับจ้าง กลุ่มแวกเนอร์ ให้ละลายหายไปแทบจะหมดกองพัน จนกลุ่มแวกเนอร์ต้องเสริมกำลังเข้ามาใหม่ นี่คือความแม่นยำของปืนใหญ่ เอ็ม เจ็ด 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 เอ วัน ที่ยิงด้วยวิถีโค้ง และเข้าเป้าแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คาดว่ากองทัพไทย นำมาใช้กับกองทัพเขมรกับกองทัพลาวแค่เพียง สี่ ชุด ก็สามารถละลายกองทัพทั้งสองประเทศนี้ได้แบบไม่เหลือซาก การคิดการใหญ่ของนักวิชาการลาวและผู้นำกองทัพลาวกับผู้นำกองทัพเขมรที่ชี้เป้าเอาเขตพื้นที่ของแผ่นดินสยามมาแบ่งกัน หากได้รับขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงที่ได้จากจีนที่คาดว่าจะยิงจากฐานที่ตั้งในเขตทะเลที่เขมร ที่ดาวเทียมสหรัฐอเมริกาตรวจเจอมีเป้าหมายยิงมาลงที่กรุงเทพและภาคตะวันออกของไทย มันจึงเป็นเรื่องง่ายมาก หากจะยึดเอาแผ่นดินสยามจากอาวุธของมหาอำนาจจีน แต่ในความเป็นจริงแล้ว ปัจจุบันกองทัพไทยได้ร่วมกับกองทัพเกาหลีใต้ได้ทดสอบการส่งดาวเทียมตรวจหาฐานที่ตั้งขีปนาวุธที่เป็นภัยคุกคามประเทศจำนวนหลายดวง และมีโดรนตรวจหาที่ตั้งฐานปล่อยขีปนาวุธในระยะไกลหลายร้อยกิโลเมตรได้สำเร็จแล้ว แถมมีโดรนขนาดใหญ่ที่หลีกเลี่ยงการตรวจจับจากเรดาร์ที่สามารถบินได้ยาวนานติดต่อกันได้ถึง สามสิบ ชั่วโมง พร้อมติดตั้งขีปนาวุธอานุภาพทำลายสูงพร้อมยิงได้อีกสองลูก รวมไปถึงฝูงบินขับไล่จำนวนหลายลำ รวมไปถึงโดรนทำลายเรือรบในเขตน้ำตื้นอย่างอ่าวไทยที่ติดกับฐานทัพเขมรที่พร้อมจะจมเรือรบขนาดเล็กและขนาดกลางได้ทั้งหมด เพราะเชื่อว่าเรือดำน้ำจีนและเรือรบจีนจะไม่สามารถวิ่งผ่านเข้าสู่น่านน้ำมหาสมุทรแปซิฟิกลงมาในเขตน่านน้ำของอินโดจีนได้ เพราะที่นั่นน่ะ มีทั้งฐานทัพเรือจากสหรัฐ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ และเวียดนามรอป้องกันอยู่ และรายล้อมถูกปิดด้วยเรือรบของชาติพันธมิตรทุกด้าน ข้อความทั้งหมดจากคุณเดชานฤนาถ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ ความคืบหน้าจากทางเพจ Facebook ฟุตบอลทีมชาติไทย ได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ ความรู้สึกแฟนอาเซียนหลังรู้ข่าวไทยจะรับชมซีเกม สองพันยี่สิบสาม ไม่ได้ เก็บไว้ดูคนเดียว หลังมีรายงานจากอาเซียนฟุตบอล แฟนบอลชาวไทยประสบปัญหาไม่สามารถรับชมซีเกม สองพันยี่สิบสาม หลังผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือกกท.เผยว่าไทยจะไม่ซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง มูลค่า แปดแสน ดอลลาร์สหรัฐจากเจ้าภาพกัมพูชา นี่เป็นการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าในเวียดนามที่ หนึ่งหมื่น เหรียญดอลลาร์สหรัฐ ปัจจุบันมีเพียง สอง ประเทศรองจากกัมพูชาที่เป็นเจ้าภาพลิขสิทธิ์โทรทัศน์ซีเกม สองพันยี่สิบสาม คือเวียดนามและมาเลเซีย ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับ คนแรกคอมเมนต์ว่า ยี่สิบแปด ล้านบาทไม่ใช่ปัญหา แต่ควรจะแลกกับสิ่งที่คุ้มค่ามากกว่าจ่าย หนึ่งพัน บาทเพื่อซื้อลิขสิทธิ์ซีเกมครั้งนี้ก็ยังถือว่าแพงอยู่ดี คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่าประวัติศาสตร์ซีเกมการแข่งขันครั้งนี้ล้มเหลวในการจัดซีเกม คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่าเราจะจ่ายมากกว่าเดิม แปดสิบ เท่าทำไม มันไม่คุ้มค่าด้วยซ้ำ ในฐานะคนไทย ฉันคิดว่าเราปล่อยมันไปเถอะ และมอบเงินให้กับองค์กรกีฬาของเรา เพื่อพัฒนาความสามารถของพวกเขาในการแข่งขันเอเชียนเกมหรือโอลิมปิก คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่า ฉันคิดว่าพวกเขากำลังเปลี่ยนซีเกมเป็นแคมโบเดียนโอเพ่น มันเป็นเรื่องตลก คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่า คนไทยที่ต่อต้านการใช้สิทธิ์การออกอากาศเกินไปก็ไม่อยากถูกเอาเปรียบ คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่า สิทธิ์ซีเกมก่อนหน้านี้น่ะไม่ชัดเจนเท่านี้ ประเทศสมาชิกทั้งหมดควรจะละเว้นการจ่ายเงินจำนวนนี้พร้อมกัน คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่าซีเกมครั้งนี้จะถูกจดจำ คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่า แปดแสนเหรียญสหรัฐสำหรับซีเกมกัมพูชาคุณคิดอะไรอยู่ คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่าในซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่จัดขึ้นในปี สองพ พันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวียดนาม ลิขสิทธิ์โทรทัศน์ที่หน่วยงาน แซด ทุ่มไปก็คือ หนึ่งหมื่น เหรียญสหรัฐ และในซีเกมครั้งที่ สามสิบ ประเทศฟิลิปปินส์ เจ้าภาพขายลิขสิทธิ์เพียง ห้าพัน เหรียญสหรัฐ กัมพูชากำลังคิดอะไรอยู่จากแฟนชาวเวียดนาม คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่า แปดแสน เหรียญสหรัฐ แพงมาก และไม่ใช่ทุกกีฬาที่ออกอากาศ คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่า คนไทยสนับสนุนให้ไม่ซื้อลิขสิทธิ์การแข่งขันในครั้งนี้ รวมทั้งไม่มีใครกล้าเป็นสปอนเซอร์ คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่า เก็บงบไว้ต่อยอดไปโอลิมปิกดีกว่า หลายชนิดกีฬาไทยเราน่ะไประดับเอเชียหรือระดับโลกแล้ว อย่ามาเปลืองเงินกับกีฬาหมู่บ้านอีกเลย โดยเฉพาะเจ้าภาพที่ไม่มีความเป็นมืออาชีพ ปล่อยให้เจ้าภาพภูมิใจไปเถอะ คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่าเก็บไว้ดูคนเดียวเถอะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ ผมสงสัยทำไมกัมพูชาเพิ่งจะมาเคลมวัฒนธรรมของไทยเราในปีนี้แบบจริงๆจังๆ ถ้ากัมพูชาเป็นเจ้าของจริงทำไมไม่ทักท้วงตั้งนานแล้ว ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่ามันก็วางแผนเด็กที่เกิดมาได้ยี่สิบรุ่นแล้ว ให้เข้าใจตามที่มันหลอก เรื่องมวยนี่นะวางแผนมาหลังจากหนังองค์บาก ขึ้นทะเบียนบกต.แล้วมาอวดอ้างยูเนสโกทำเป็นกระบวนการเป็นระบบ เวลาเถียงกับมันน่ะ เด็กที่มันรับรู้ผิดๆมา มันก็เถียงแบบหัวชนฝาว่าจริงว่าใช่ คอมเมนต์ทำมานะครับ คอมเมนต์ว่าเขาเคลมเขาหลอก มานานแล้วล่ะครับ ที่เห็นชัดเจนเพราะชาวไทยเพิ่งจะเริ่มตื่นตัวในเรื่องนี้เขมรมันเลยโดนแหกมากขึ้น คอมเมนต์ทำมานะครับ คอมเมนต์ว่ามีจีนมาช่วยครับ ยุทธวิธีที่ใช้คล้ายกัน เมื่อก่อนน่ะคนจีนก็แปะชื่อสินค้าไทย ฉลากบอกผลิตในประเทศไทยทั้งทั้งที่เป็นสินค้าจีนและจีนน่ะมีธุรกิจมากมายที่สร้างรองรับนักท่องเที่ยวอยู่แล้ว ในกัมพูชาเพียงแค่สามารถแย่งนักท่องเที่ยวจากไทยได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นจำนวนล้านคนแล้วน่ะที่จะมาใช้เงินในกัมพูชา คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดต่อเนื่องกันนะ หลังแม่การะเกดดัง ก็เริ่มใส่ชุดไทยไปถ่ายรูปที่นครวัด ฮุนเซนออกมาเตือนว่าเดี๋ยวนี้น่ะอยากเป็นแม่การะเกดกันใหญ่ คนเขมรเริ่มทำเพจอาเซียน วงเล็บ ไส้ในเท่ากับเพจเขมร อ้างว่า สบายมาจากกำแพง ไม่ได้ก๊อปแม่การะเกด และเอารูปเก่าๆของคนไทยใส่สบายมาอ้าง ทำให้เกิดการสะกดจิตหมู่เชื่อว่าสบายมาจากเขมร ส่วนในไทยช่อง YouTube อ่านคอมเมนต์เพื่อนบ้าน ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้น และเอาคอมเมนต์เขมรไปอ่าน คนไทยก็เริ่มออกมาโต้ตอบเขมรกันมากขึ้น คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า เรื่องนักท่องเที่ยวครับ ไหนจะบ่อนพนัน ดึงนักท่องเที่ยวไปได้จากเรานิดหน่อย สำหรับเขมรก็เยอะละครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า เลือกตั้งฮุนเซนปลุกกระแสรักชาติ จะเป็นแบบนี้ ในเวลาคะแนนเสียงตก เห็นไหม ข่าวที่ทำให้คะแนนเสียงตก หรือว่าเราโพสต์เหน็บฮุนเซนน่ะ จะเงียบกริบ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า มีมานานแล้ว เป็นเจ้าภาพเลยเอาหนัก เขาน่ะ มีกุนขแมร์ มีกระแสชนะมวยไทย และเขาชาตินิยมฮุนเซนน่ะ ปกครองมามากกว่า สามสิบ ปีแล้ว มีหน่วยรักษาความปลอดภัยหลักหมื่น คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ของไทยอะไรดีเคลมหมด เพราะเห็นนักท่องเที่ยวมาไทยมาก เม็ดเงินมหาศาลของเราไม่ใช่แค่กำแพงแบบเขมร แต่ของเราน่ะ มีของดีทุกจังหวัด พวกจันไรนะครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า เคยอ่านคำทำนายของหลวงพ่อฤาษีไหมครับ เขาบอกว่าเดี๋ยวจะเกิดสงครามกลางเมืองในไทยจากมุสสะ พักคอม และเขมรน่ะจะเข้ายึดครองชายแดนไทย ตั้งแต่อุบลยันตราด เพื่อตรึงไม่ให้ทัพภาคสองเข้ามาช่วยกรุงเทพ ที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นเหตุทำให้มีการผลักดันชาวเขมรกับลาว ซึ่งเป็นพวกเดียวกันให้ออกประเทศไทย เวลาเกิดเหตุจริงจะไม่มีใครก่อจลาจลภายใน ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ ก็เป็นความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ